สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับขั้นตอนการทำกงนะครับ ซึ่งการทำกงนะครับของอู่ผมนะครับ ก็จะมีการหนึ่งคือนะครับ <coughs> ลวดนะครับ อันนี้เป็นลวดอ่อนนะครับสำหรับการทำนะครับ ไม้นะครับ ไม้สักนะครับ ผมใช้ความหนาประมาณ 3 มิลนะครับสำหรับการทำกงนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราตัดจากตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็จะมีการตัดจากตัวนี้มานะครับ ตัดได้ปุ๊บนะครับ อันนี้ได้จากการวัดของตัวเรือนะครับ ตรงนี้นะครับว่า ตัวเรือกว้างขนาดไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการวัดนะครับ แล้วก็สังเกตไหมครับกรงผมจะบางมากนะครับ จะบางมากนะครับ แล้วก็ลักษณะก็เหมือนกรงเรือ จริงเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำมานะครับ นำมาใส่นะครับ ในตัวเรือทีหนึ่งนะครับ นะฮะ นะครับ มันยาวไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการตัดนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะมีการติดกาวนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะของ กรงเรือของผมนะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนเรือจริงเลยนะครับ นี่ครับเป็นการเรือลำนี้นะครับ เป็นการต่อนะครับ จากไม้3แผ่นนะครับเรือประกอบ นะครับ ไม่ใช่เรือขุดนะครับ แต่นะครับลองดูลักษณะการต่อสิครับ เหมือนเรือขุดไหมครับเหมือนเรือขุดทุกประการเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ